สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ สุริยาเกษตราธิบดี 2566 ลัคนาราศีมังกร หมดเคราะห์รับสิ่งดีๆ มีมรดกให้ด้วยแม่ มันจะดียังไงชาวมังกรในช่วงนี้นะครับ สุริยาเกษตราธิบดีนี่ก็หมายถึงดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ แต่จะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบพระคุณครับ หิ้งพระมูนิมอล มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ LINE แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ LINE แอด FASTTECT www.fasttech.com เป็นเว็บไซต์ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok สุริยาก็คือพระอาทิตย์ สุริยาเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่าดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง ทีนี้ ดาวอาทิตย์นั้นคือดาวเจ้าเรือนมรณะ ของชาวลัคนาราศีมังกร มรณะก็ถือว่าเป็นดาวที่ไม่ดีครับ ดาวอาทิตย์นั้นหมายถึงดาวบาปเคราะห์ ดาวอาทิตย์นั้นหมายถึง ความร้อนแรง ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะแปลว่าจาก สูญเสีย ห่างไกล ไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่กับที่เป็นลักษณะแบบนี้ งั้นโดยทั่วไปแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวอาทิตย์เนี่ย เอาหนักๆเลยก็ตั้งแต่ มิถุนากรกฎาจนถึงต้นสิงหามาเนี่ยเห็นไหมคลิปราศีมังกรเนี่ยก็จะแบบดีไม่สุด ดีไม่ เรียกว่าไม่จริงไม่จังเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นบ้านของเขา ในวันที่ 18 สิงหาคม ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกรีเซ็ต มันถูกก็เรียกว่าจบที่บอกว่าหมดเคราะห์เนี่ยแน่นอน นะเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะมาเป็นเกษตรแสดงว่าความเป็นมรณะมันเป็นไงหมดสิ้นเกษตรแปลว่าแน่นอนมั่นคง ไอสิ่งที่สูญเสียทั้งหลายไอสิ่งที่เรียกว่าเจ็บป่วย ก็จะหายนะฉะนั้นมังกรถือว่า จังหวะนี้จังหวะดีแล้ว นะครับ ช่วงที่อึดอัดคับข้องอึดอัดทำอะไรก็ลำบากรู้สึกว่าโชคลาภมันก็ไม่มานะ มันสองต่อเลยนะหนึ่งสุขภาพก็ย่ำแย่ สองโชคลาภหรือหลักทรัพย์อะไรต่างๆเหมือนจะได้ก็ยังไม่ได้ แต่ครั้งนี้ มาทีเดียวจบเลยครับ18สิงหาเพราะนอกจากดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้ามาแล้ว ดาวพระอังคารซึ่งอยู่ในเรือนมรณะมาถึง2เดือน ย้ายครับ ย้ายเข้าสู่เรือนสุภะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรเอาละสินะ เอาทีนี้เราไปที่ดาวอาทิตย์ก่อน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะปุ๊บพอมรณะเป็นเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ นะครับก็ถือว่าหมดเคราะห์หมดโศกเป็นจังหวะที่1 2ดาวอาทิตย์ ทำมุมตรีโกณกับดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับเป็นราชาโชคและก็ได้ตำแหน่งอัมพุจตุรเกณฑ์ อัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยอีกพฤหัสพิพัฒน์การเพิ่มพูนผลนา จักแสดงยศใช่น้อย นะยศนั้นถึงภรรยา แน่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีงั้นดาวอาทิตย์ จะส่งผลดีแล้วเพราะเขาเป็นเกษตรและส่งผลดีไปถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนพันธุ หลักทรัพย์ ฉะนั้นมีโอกาสครับในเรื่องของบ้านรถที่ดินที่ดีขึ้น ในตั้งแต่18สิงหาเป็นต้นไปนะครับ จุดที่2ดาวพระอาทิตย์ อยู่ราศีสิงห์เล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน อาทิตย์ไม่ดีหรอก แต่ช่วงนี้เขาโอเคนะดาวอาทิตย์เล็งดาวเสาร์ดาวเสาร์คือดาวประจำตัวท่านเห็นไหมลัคนาราศีมังกร ดาวอาทิตย์เล็งไปยังดาวเสาร์ดาวเสาร์เพ็ญ คำว่าเพ็ญ ท่านจะเคยได้ยินข่าวไหมว่าช่วงเดือนสิงหาเนี่ยดาวเสาร์โคจรใกล้โลก และเนี่ยพอโคจรใกล้โลกมาได้รับแสงจากพระอาทิตย์ทำไง มันเพ็ญครับพอมันเพ็ญแล้วก็ พูดง่ายๆเขารับแสงจากพระอาทิตย์ ทำให้สะท้อนแสงกลับมาเราจะเห็นดาวเสาร์ดาวประจำตัวของท่านด้วยตาเปล่า ตั้งแต่18เป็นต้นไปแต่18ยังเห็นไม่ชัด31ชัดแน่ เพราะดาวพระจันทร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่30 31สิงหาซึ่ง เมื่อพระจันทร์อยู่ตรงข้ามพระอาทิตย์พระจันทร์ก็เพ็ญถูกไหม พระจันทร์ก็เพ็ญและดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ก็เพ็ญเช่นเดียวกันฉะนั้น จุดสังเกต ก็คือท้องฟ้าในคืนวันนั้น ไม่มีเมฆบอกไม่มีฝนตก ถ้าเห็นพระจันทร์เพ็ญก็จะเห็นเสาเพ็ญด้วย อยู่ใกล้ๆกัน นะไม่เกิน1นิ้วมือเนี่ยเอานิ้วชี้เนี่ยไปชี้ไปที่ดาวพระจันทร์ไปชี้ไปที่พระจันทร์นะและยกมือยกนิ้วอีกข้างๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ยน่ะดาวเสาร์จะอยู่แถวนั้น ดาวเสาร์จะอยู่แถวนั้นไม่ใกล้ไม่ไกลกัน ทีนี้ดาวประจำตัวเพนเป็นไงก็มีฤทธิ์ไง จันทร์เพนเขาก็ว่าดีถูกไหมเสาร์เพนมันก็ต้องดีงั้นดาวประจำตัวท่านก็ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ ทำให้ตัวท่านเป็นไงดูดีเหมือนมีบุญมีบารมีมีออร่ามากยิ่งขึ้น แล้วบังเอิญครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ ส่งเสริมดีในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของเงินทอง การหารายได้ที่ผ่านมา มันก็พอไหว แต่ ครั้งนี้มันได้รับการกระตุ้น พอได้รับการกระตุ้นมันเหมือนมีโอกาสเข้ามามีช่องทางอื่นๆช่องทางต่างๆเข้ามาให้ท่านรู้สึกมีความกระตือรือร้น ที่จะทำนู่นนิดทำนี่หน่อยแต่มันมีรายได้เข้ามา โดยเฉพาะ ท่านที่ทำงานประจำ รับราชการ หรือพนักงานบริษัท เรื่องยศตำแหน่งก็ถือว่าดีครับไม่ใช่ไม่ดีนะ เพราะอะไรเพราะมันมีเกณฑ์ได้รับมรดกคำว่ามรดกมีทั้งสองแบบ แบบแรกก็คือจากบรรพบุรุษ บ้านช่องห้องหอเรือกสวนไร่นา ทรัพย์สินเงินตราของมีค่ามีโอกาสได้ กับแบบที่สองถ้าคำว่ามรดกเอาไปใช้ในเรื่องงาน นั่นหมายถึงว่าตำแหน่ง คนเก่าที่เขาเกษียณไปตำแหน่งนั้นก็มาถึงเรา หรืออย่างน้อย เขาเกษียณไปไอ้โต๊ะทำงานเขาสวยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปจอง <laughs> บอกพี่เกษียณแล้วพี่ไม่ต้องยกไปกลับบ้านนะเดี๋ยวผมไปนั่งต่อเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นตำแหน่งเลยนะใครที่กำลังก้าวหน้ามั่นคงกำลังทำงาน แล้วมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่ขยับขึ้น จาก ฐานะเดิม ขยับขึ้นจากตำแหน่งเดิมที่ดีขึ้น มีโอกาสเลยและยิ่งช่วงนี้มันใกล้ มันเกษียณแล้วนะ ถ้าแวดวงราชการนี่ใกล้มากเพราะว่าสิงหากันยาเนี่ยจะเป็นช่วงประเมินผล ตุลาคนเกษียณไป เนี่ยพอพฤศจิกาปุ๊บเป็นไง เราก็เข้าสวมเลย ถ้าเราอยู่ในลายของความก้าวหน้านั้น พนักงานเอกชนก็เช่นเดียวกันก็ ปลายปีเรื่องของเงินรายได้เงินทดแทนโบนัสหรือว่าตำแหน่งต่างๆก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ดูดีเลยทีเดียวเพราะ ดาวพฤหัสนั้นเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวอังคารเห็นไหมพฤหัสอยู่บ้านใครบ้านอังคารอังคารมาอยู่เรือนสุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภเห็นไหมโชคลาภหลักทรัพย์ อยู่ในตำแหน่งสุภะสุภะแปลว่าอะไรสุภะความก้าวหน้ารุ่งเรือง และดาวอังคารนั้นเมื่ออยู่ในราศีกันจะได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นี่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ มันฟันโฉงเฉงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับมังกรเนี่ยแต่ครั้งเนี้ยถือว่ามาแล้วสิ่งที่อดทนสิ่งที่มุ่งมั่นสิ่งที่ตั้งใจมาแล้วครับ ใครที่กำลังเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินใครเป็นมั่งมังกรกำลังอยากจะได้อยากจะมี มันยังหาจังหวะดีไม่ได้ บางครั้งก็ยังเลือกได้ไม่ถูกใจบางครั้งก็ยังไม่มีโอกาสเหมาะ ทั้งในเรื่องของทุนทรัพย์ ทั้งในเรื่องของโอกาส ยังไม่ชัดเจน หลัง18สิงหาไปจะมีหนทางจะมีโอกาสจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันได้มานะเพราะมันเป็นมหาจักรเนี่ยมันต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนิดนึง อาจจะต้องแบบเข้าใจไหมวิ่งเต้น อยากได้ของดีราคาถูกก็ต้องหาอะไร connection หาเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูล ร้านไหนมันมีโปรโมชั่นเซลล์คนไหนมันมีโอกาสที่ดี สอบถามเพื่อนฝูง รู้จักเซลล์ไหมรู้จักคนนั้นไหม มีส่วนลดไหมตรงไหนดีที่สุด ก็จะเป็นโอกาสดีครับ บ้านรถที่ดิน ใครกำลังหาอยู่18สิงหาเป็นต้นไปโอกาสมันจะเปิด ที่ผ่านมา ยาก หรือถ้าได้ก็ได้มาแบบมีปัญหาใครที่เผลอไปแล้วนะใครที่เผลอเขาเรียกว่าดาวออกมาแล้ว ถอยออกมาแล้ว มันจะมีปัญหาติดขัด ถูกไหม เพราะมันเป็นจังหวะที่ดวงมันยังไม่เปิดไง และได้มาตอนนั้นมันก็ยังไม่ชัดเจนคือช่วงตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะ แต่พอหลัง18สิงหาไปนะลุยเลยเต็มที่ชัดเจนดูดี มีโอกาสใช้จังหวะแบบนี้แหละ นะถือว่าโอเคและดวงเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์บริวารเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยแหละบ้านรถที่ดินเนี่ย ดีไปจนถึงเดือนพฤศจิกาธันวาเลยครับ สบายใจได้ เรียกว่าโอกาสเปิดแล้ว ช่วงนี้ก็เรียกว่าตั้งแต่18สิงหาเป็นต้นไป ก็ดูเงินในบัญชี อยากได้อะไรก็ลองดูบริหารจัดการการเงินให้ดีมีโอกาส บางทีมัน ตามหามานาน บางคนอยากได้บ้านที่อยู่ทำเลแถวเนี้ยมันไม่ได้สักที อยู่ๆปักป้ายขายเลย <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้หรืออยู่ๆมีโครงการมาเปิดใหม่ในทำเลที่เราสนใจ เงื่อนไขดีรับได้ มันก็จบ รถรายวดยานพาหนะก็เช่นกันอยากถอยรถคันใหม่ แหมบางคนก็ชอบมือสอง บางคนก็ชอบมือหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นทำได้หมด มือหนึ่งก็จะได้รถที่เป็นไงรุ่นใหม่มันโอ้โหตรงใจพอดี เล็งรุ่นนี้มาตั้งนาน พอถึงเวลาอ้าว minor change แล้วมาอีกแล้วเอาสวยกว่า ได้คันใหม่สวยงาม หรือคนที่ชอบเล่นรถเก่าสะสมแบบ รถสวยรถงามรถคลาสสิกอะไรลักษณะแบบนี้มันก็จะตามหา แล้วเจอรถที่มันเราสเปคเราถูกใจตามที่เรา ตั้งใจไว้ เอาง่ายๆสรุปก็คือดีในเรื่องอะไรดีในเรื่องตัวตนมีพลังมีออร่ามากขึ้นดีในเรื่องหลักทรัพย์ดีในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน เนี่ยดาวอาทิตย์ดวงเดียวขยับปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องเลยมันปลดล็อก ดาวอาทิตย์เนี่ยมันดาวปลดล็อกแล้วเขาจะปลดล็อกในช่วงนี้แหละสิงหา ไม่งั้นท่านลองไป ดูนะช่วงชีวิตของทุกปีเนี่ย กันยาตุลาเป็นต้นไปเนี่ยชีวิตท่านจะเริ่มโล่งและดูดี สังเกตไหมเอาทุกปีเลย เพราะดาวอาทิตย์มันจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยกลางเดือนสิงหาของทุกปี17 18 16 17 18แต่ในแต่ละปีมันไม่วันไม่ตรงกันแต่จะอยู่ในช่วงนี้แหละ15 16 17 18นี่แหละ ช่วงนั้นแหละหลังจากนั้นไปเนี่ยพอกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย จะเป็นช่วงที่ปลอดโปร่ง ดูดีทำอะไรก็ง่าย ได้สินค้า ไปไถ status Facebook ดู ซื้ออะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงเนี้ยเดือนพวกเนี้ย <laughs> จนถึงปลายปีหรือไม่ก็เต็มที่ก็มกราเพราะช่วงนั้นดาวอาทิตย์โคจรมาทับลัคนา นี่แหละ ท่านก็จะซื้อสินค้าซื้ออะไรสิ่งใหม่ๆหรืออะไรเนี่ยช่วงนี้ นะหมายถึงให้ตัวเองนะ บางคนอาจจะแหมมี ครอบครัวต้องรับผิดชอบลูกอยากจะได้นู่นลูกอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเป็นรางวัลของตัวเองหรือสิ่งที่เราได้มาครอบครองเนี่ยมักจะมาช่วงนี้หลังจากสิงหาเป็นต้นไปปลายปีก็เป็นจังหวะดีใช่ไหมการเงินมันก็จะพร้อม ของที่อยากได้มันก็จะออกมาพอดี นึกในใจอยากจะซื้อแต่ไม่ซื้อเนี่ยปรากฏว่ารุ่นใหม่ออกมาแล้วมันดีกว่าแล้วมันคุ้มกว่าเป็นอย่างนี้ทุกทีมังกร อ่ะก็ขออวยพรให้ทุกท่านครับ รับ ความโชคดีตรงนี้ไปขอให้ สมหวังไม่ว่าท่านจะสมหวังเรื่องอะไร การเงินต้องหาเองนะ <laughs> เพราะดาวการเงินดาวประจำตัวของท่าน และก็ของผมด้วยเพราะผมก็ลัคนามังกร เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าอะไรตัวเองไปหาเงิน แต่ช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์ไม่ค่อยมีกำลังเพราะถอยหลัง แต่เนี่ยได้อาทิตย์มะเร็งอ่ะเพน ฉะนั้นตัวเองมีกำลังขึ้นมาแล้วก็มีกำลังหาเงิน แล้วเรื่องหลักทรัพย์โชคลาภอะไรต่างๆมันก็เป็นจังหวะดวงชะตาที่มันเปิดโอกาสให้ท่านได้ลุ้นได้ครอบครองได้แสดงความเป็นเจ้าของได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีขึ้น ก็ถือว่าโอเคดาวอาทิตย์ขยับดวงเดียวดวงเปลี่ยนทันทีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก่อนจะจากไปก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับแล้วก็ Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้และตอนนี้เราเริ่มรับสมัครสมาชิกแล้วเดือนละ100 บาทเพื่อรับข่าวสารที่มัน Exclusive มากขึ้นและอาจจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับจัด เรียกว่าพบเจอหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆพิเศษเกี่ยวกับสมาชิกก็สมัครกันเข้ามาก่อนนะครับแล้วเราจะได้เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มสมาชิกด้วยกันนะครับเพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้นจอยลิงก์สมาชิกได้เลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรขอให้ประสบพบโชคดีหมดเคราะห์รับสิ่งดีๆมีมรดกตกทอดไม่ว่าทั้งเรื่องงานและเรื่องทรัพย์สินครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ